สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกัน จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ทำไมมีคนถามเราว่า ทำไมต้องเล่น YouTube อ่ะทำไมต้อง เล่น Tik.tok ทำไมต้อง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากถามอยากจะมาตอบว่า จริงๆแล้ว สมัยนี้โลกโซเชียลมันมาแรง เราต้องเกาะติด ทุกวันนี้เราจะเห็นยูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลยใน Facebook ทั้งมีเรื่องที่มีสาระและไม่มีสาระแต่ทุกคนก็ทำมาแบบว่า เอาจิตวิญญาณลึกๆของเราออกมา เป็นตัวของตัวเรา เหมือนอย่างหนูเหมือนกัน เราก็ต้องการไม่ได้ต้องการแบบว่าอยากมีรายได้นะคะ คือต้องการอยากแบบว่า เป็นตัวของตัวเองในช่องของเราเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรามีช่องของเราแล้วเราจะระบายอะไรออกไปก็ได้เราจะหาความรู้อะไรก็ได้เราอยากจะทำอะไรเราก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเราก็อยากให้แบบโซเชียลเขาเข้ามาสนใจเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนเขาก็จะทำออกมาในลักษณะแบบว่ามีความรู้นะบอกต่อกันไป แต่เราส่วนตัวของหนูแล้วเราเป็นคนที่แบบว่า เพิ่งเรียนรู้ใหม่ เรายังไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยเรายังแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้แบบไปผ่านการเรียนรู้มีครูฝึกครูสอนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ คือเรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้แบบว่าเฮ้ยฉันเห็นเขาทำอ่ะฉันเห็นคนเขาทำเยอะแล้วฉันอยากทำมั่งอะทำไงอ่ะ แต่ดีบังเอิญว่า เรา เมื่อประมาณสัก ตอนที่ ไปที่อินเดียค่ะเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วไปเที่ยวอินเดีย แล้วทีนี้ มันจะมีให้เรามาลง ทำ YouTube เป็นช่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปกดโดนอะไรแล้วทีนี้มันขึ้นมาเราก็เลยกรอกข้อมูลลงไปกรอกข้อมูลลงไปแต่นาทีนั้นกรอกลงไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจที่จะทำนะคะไม่ได้สนใจที่จะทำช่องคือ เข้าไปกรอกเสร็จแล้ว เฮ้ยอันนี้มันเป็นช่องเราอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ไปลงรูปโปรไฟล์ยังไม่ได้ไปลง ข้อมูลอะไรเต็มๆเลย แล้วก็ทิ้งเป็นช่วงนั้นทิ้งแบบไม่สนใจอ่ะไม่สนใจช่อง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง มันผ่านไปประมาณ เกือบ 7-8 เดือนได้นะคิดว่า 7-8 เดือน เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามีอยู่วันหนึ่งเราเห็น YouTube มันอัปโหลดอะไรให้มาใหม่นี่แหละแล้วเราก็เลยไป ไปเห็นอ้าวทำไมมันมีช่องของเราด้วย แต่ว่ามันไม่มีรูปโปรไฟล์ แล้วเราก็เลยเอาไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยไอ้นี่มันช่อง YouTube ของฉันใช่ไหมฉันยังไม่ได้ส่งฉันยังไม่ได้ใส่รูปโปรไฟล์เข้าไปใช่ไหมเพื่อนเลยบอกใช่ไงของหนูก็มีเพื่อนบอกนะของหนูก็มีหนูก็สมัครไว้แล้วแต่หนูไม่เคยเล่นเราบอกเฮ้ยเราลองมาทำกันดีกว่าเราลองมาเล่นดูว่ามันเป็นยังไงเสร็จแล้วเราก็เลยช่วยกันกับเพื่อนว่า เอารูปโปรไฟล์เข้าไปแล้วเราก็กดแบบตามที่เขาบอกแล้วเราก็ลองอัปโหลดวิดีโอลงไปวิดีโอแรกลงไป พอเราอัปโหลดลงไปเสร็จปุ๊บอ้าว มันทำได้นี่งั้นเราก็เลยมีไอเดียขึ้นมาในหัวสมองว่าเฮ้ย ถ้างั้นเราลองทำคลิป ที่เราอยากทำอะไรก็ได้ ลงไปแล้วมันเผื่อเรามีเพื่อนเข้ามาติดตาม จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนที่เข้ามาติดตามแบบว่า ทุกคนใน Facebook เพื่อนใน Facebook เรา 5,000 กว่าคนไม่จำเป็นทุกคนที่ต้องมาติดตามเราเราไม่ต้องหวังขนาดนั้นเราเอาแค่แบบ เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มของเราอะที่มีความรู้สึกเหมือนเราที่แบบ พูดกันได้ทุกเรื่องอะเข้ามาดูเราแค่ 5% แค่นั้นพอ เพื่อนที่แบบมี 100% เราขอแค่เพื่อนแค่ 5% ที่มาอยู่กับเราได้ทุกช่วงเวลาที่เรา อัพลงไปในเฟซของเรา เขาจะเข้ามาดูเรา ติชมเราพูดคุยกับเราแล้วก็คุยได้ในทุกๆเรื่องเหมือนประหนึ่งว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของเราที่อยู่ในช่องของเราเท่านั้นเราหวังแค่นั้นเพราะเราเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยอะไรเงี้ยชอบระบายอะไรเงี้ยแต่ด้วยที่ว่าเรายังไม่เก่งพอ เราก็เลยทำช่องเล็กๆไปก่อนไม่ได้หวังสร้างรายได้นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แต่ว่า